เปิดพี่น้องเอ้ยก๋วยเตี๋ยวขายบ่เอากำไรว่าซั่นแหม พี่น้องให้ทายมาเบิ่งว่าถ้วยละจักบาท นี่มาเบิ่ง
ใส่น้ำปลา
ปาด
นี่อันนี้น้ำด้วยพี่น้อง
พริกสดกับกะปิ
ผู้ใดเคยกิน อยู่ไสที่เคยกินจื้อได้บ่แบบสิ
เออ
พริกเขากับพริกสีเด้อ
เม่นเม่นเม่นมาครับทายทายราคาเบิ่ง
อืม
ว่าหลายปานใด เดี๋ยวไปผมไปเฉลยราคาอยู่ท้ายคลิปเด้อ โอ้ย
เอาน้ำตาลให้หน่อยนะคะ
คือคักใช่ไหม
อ่ะช้อน
เอาเอาไป คักคัก ใส่ซิมมึงซิมมึงน้ำซุปก่อนพี่น้องเลย
แน่นอน
ซิมมึงน้ำซุปก่อน โอ้แซ่บแซ่บ พี่น้องมาทายเบิ่งว่ามันมัน ราคาจักบาท ทายเบิ่ง
มาเด้อมาเด้อ
อยู่ เพิ่นเพิ่นขายถ้วยละสามสิบพี่น้อง
นี่
เสร็จเลย
ถ้วยใหญ่กว่าหนาอีก
ขายบ่กำไรเลยไหม
อืม แซ่บ
คักอีหลีไหม
หัวใจเท่า
เอ้ย
ลูกชิ้นเลือดไก่เลือดพี่น้องมีเบิดครบทุกอย่าง
เบิ่งพี่น้องพัก
กากหมู
เอามาเสิร์ฟเป็นกันเป็นเป็นถังเป็นถังเลยเป็นคูถังเลยพักเบิ่ง
อืม
โอ้แน่นอนอีดีไหม พุ่น สุดยอด ปาดพุ่นหน้าตาไม่ค่าพุ่น ขายไม่เอากำไรก็สันขายเอาแต่ลูกค้าแล้ววะ คักอีหลีเลยรสชาติแซ่บอีหลีครับ โอ้ ได้ยินราคาผมถามราคาเบิ่งที่แรกผมเห็นว่าว่าแต่มันแพงพี่น้องเลยถามราคาเบิ่งแล้ว ขายบอกำไรเลยไหม สุดยอดเลย เราไหลอย่าห่างกินก่อนครับบ๊ายบายจุด